ว่าเทคนิคการดูแลสุขภาพหลักๆในแต่ละเรื่อง ตาม สไตล์โค้ชวิทย์ก็ได้ว่าเป็นยังไงบ้างเรื่องสำคัญ ควรจะแบ่งเป็นกี่เรื่องบ้างและมีอะไรบ้างครับ
ครับ ก็สำหรับโค้ชวินเนี่ยก็ ยึดอยู่5เรื่องนะครับ5เรื่องที่เป็นเทคนิคที่แบบทำมาตลอดนะครับ10กว่าปีตอนนี้โค้ชวิทย์ อายุ40แล้วนะครับ40แล้ว
<laughs>
40 แล้วแต่ก็
ครับ
ยิ่งอายุ40เนี่ยต้องยิ่งดูแลตัวเองมากๆเลยเพราะว่า จะเป็นช่วงของขาลงแล้วนะเขาเรียกขาลงของชีวิต
ใช่ใช่เหมือนกันเลยครับผมก็คิดพอผม40ปุ๊บผมก็คิดว่า40เนี่ยออกกำลังกายมันไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่ option แล้วเนาะมันเป็นสิ่งที่เราต้องทำอะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นมันจะมีแต่อ่อนแอลงเรื่อยๆนะครับ
ใช่ครับ ยิ่ง40ยิ่งการเผาผลาญ ก็เริ่มลดลงแล้วก็ร่างกายเราอาจจะ มีบางคนก็มีเริ่มมีโรคประจำตัวแล้วก็มี ไขมันในเลือดเกินก็มีนะครับความดันสูงก็มีเริ่มมีแล้วนะครับเพราะฉะนั้น เนี่ยต้องมาดูแลตัวเองดีๆเลยนะครับ5เรื่องของโค้ชวินหนึ่งก็คือ เรื่อง ต้องเช็คสุขภาพตัวเองเป็นประจำนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยต้อง ตรวจสุขภาพปีละครั้ง อันนี้ต้องทำให้ได้เลยครับ ตรวจไขมันในเลือดตรวจน้ำตาลในเลือดนะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งโค้ชวินอาจจะเป็นคน เรียกว่าบ้าตาชั่ง บ้าตาชั่งคือต้องชั่งน้ำหนักทุกเช้าเลย ก่อนออกจากบ้านเนี่ย
อืม
ดูน้ำหนักตัวเองคือการประเมินตัวเองง่ายๆที่สุดเลยคือการชั่งน้ำหนักนี่แหละ นะครับโดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไร เราไปซื้อตาชั่ง500 600เนี่ย ไม่แพงนะถ้าเราลงทุนเพื่อสุขภาพของเรา นะครับแล้วก็ถ้าใครชั่งไม่ได้ ทุกวันเนี่ย อาจจะอย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งก็ยังดีนะครับ เพราะว่าถ้าเราปล่อยน้ำหนักขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยโดยไม่ได้เช็คเนี่ยวันหนึ่งเรากลับมาเรา
อืม
น้ำหนักเราเยอะแล้วเราไม่รู้ตัวเลยนะครับแต่ว่าถ้าเราเช็คอาทิตย์ละครั้งอะไรเงี้ย
ครับ
ครับซึ่ง รอบเอวปกติเนี่ยถ้าวัดกันง่ายๆเลยก็คือ ไม่เกินส่วนสูงหาร2เนี่ยลองวัดตัวเองว่าสมมติสูง170หาร2อย่างเงี้ย มาดูดิว่าเกินหรือเปล่า กี่เซนติเมตร นี่ครับแล้วก็ดู ดัชนีมวลกายของตัวเองนะครับว่า ดัชนีมวลกายปกติก็คือไม่เกิน22 จุดไม่เกิน23เนาะถ้า23นี่ก็คือแบบ เกินปกติไปแล้วนะครับ25ก็อ้วนแล้ว
อืม ครับจริงๆอย่างอัน
นะครับนี่ก็ต้อง
เนี้ยอย่างเกณฑ์ของไทยเนาะเกณฑ์ของไทยเขาก็จะดู23ใช่ไหมครับ
ระวัง
BMI
ใช่ใช่
ต่างประเทศอาจจะ25เพราะว่าจริงๆ
23 25
มวลกล้ามเนื้อของเอเชียกับแบบ ฝั่งนู้นก็อาจจะต่างกันนิดหน่อยอะไรเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นของไทยอาจจะอิง23น่าจะเหมาะสมกว่าใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ อันนี้ก็คือเรื่องแรกคือเช็คง่ายๆเช็คน้ำหนักกับรอบเอวนะครับแล้วก็ ถ้าตรวจสุขภาพได้ก็อยากให้ตรวจสุขภาพดูไขมันในเลือดด้วย บางคนผอมแต่ว่าที่บอกไขมันในเลือดอาจจะเกินก็ได้นะครับซึ่งไขมันในเลือดก็เป็นสาเหตุของเกิด โรคหลอดเลือดโรคอัมพฤกษ์อัมพาตอะไรพวกนี้นะครับตามมาเพราะนั้นก็เช็คปีละครั้งก็ยังดีนะครับ ครับแล้วก็ พอเช็คสุขภาพแล้วเนี่ย อันนี้ทำได้เป็นประจำนะครับ ทำ ปีละครั้งเช็คสุขภาพน้ำหนักนี่ก็คือ สัปดาห์ละครั้งก็ได้แล้วก็รอบเอวนะครับ